สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ บริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดค่ะ มอบตู้ Isolator สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุด PPE 60 ชุด มูลค่า 200,000 บาทให้กับโรงพยาบาลกันทรลักษ์สู้ภัยโควิด-19 ค่ะ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ค่ะ ที่โรงพยาบาลกันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษดร.ศรีวรรณ เกียรติสุรนนท์ประธานบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดนำพนักงานบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดสาขากันทรลักษ์ไปมอบตู้ Isolator สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุด PPE 60 ชุด มูลค่า 200,000 บาทให้กับโรงพยาบาลกันทรลักษ์สู้ภัยโควิด-19 โดยมีนายแพทย์ลักษณะเลิศวรรณภาสนีผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรลักษ์พร้อมด้วยคณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์รับมอบในครั้งนี้ดร.ศรีวรรณ เกียรติสุรนนท์ประธานบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดกล่าวค่ะว่าจากสถานการณ์โรคโควิด-19 ระลอก 3 ที่ได้แพร่ระบาดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาส่งผลให้อุปกรณ์ชุดเครื่องมือทางการแพทย์มีความสำคัญเร่งด่วนต่อการช่วยชีวิตผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทางบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดเล็งเห็นความสำคัญและเพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์เพราะบุคลากรทางการแพทย์จะต้องเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันซึ่งทางบริษัทได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อใช้ในการป้องกันโควิด-19 มาโดยตลอดและในวันนี้ทางบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดได้นำตู้ Isolator สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุด PPE 60 ชุดมูลค่า 200,000 บาทมามอบให้กับโรงพยาบาลกันทรลักษ์เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 สำหรับป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยซึ่งตู้ Isolator สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสามารถปรับขนาดให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานได้ดังนั้นบริษัทจึงได้นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถช่วย save ชีวิตบุคลากรทางการแพทย์มามอบเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ภายในโรงพยาบาลกันทรลักษ์สู้ภัยโควิด-19 ต่อไปค่ะ